ชั้นตามันหลุดนะคะเวลาแปะกาวเอง ก็เป็นเป็นกาวเลยอะค่ะ เป็นกาวเป็นแท่งทาแล้วก็ดันขึ้นเลย ไม่ได้แปะเป็นเทปอะค่ะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี้ยมันแบบดันไม่อยู่อะหลุดทุกวันเลย เลยแบบทนไม่ไหวแล้ว ค่ะ ชื่อตาลค่ะอายุยี่สิบห้าอ๋อ ก็อันนี้วันนี้ทำตามาประมาณสองวันแล้วอะค่ะ ก็ประมาณนี้ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ <laughs> พอดีมีรุ่นพี่เคยมาทำที่นี่ค่ะ น่าจะปีก่อนแล้วก็ เอ่อโอเค คือพอเขายุบแล้วแบบมันดูธรรมชาติดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโอเคทำที่นี่ดีกว่า <laughs> แล้วก็เห็นว่าแผลหายไวด้วยเนาะ คือคือที่เคยเห็นที่อื่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแผลยาวๆใช่ไหมคะกรีดยาวแต่อันเนี้ยคือแผลเล็กนิดเดียวอะไม่ไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะกลับบ้านบวมแค่ช่วงแรกๆที่เพิ่งทำเสร็จพอกลับไปถึงบ้านก็ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> อยู่ได้ปกติเลยค่ะไม่เจ็บไม่อะไรเลย ก็แต่งแต่งหน้าอยู่ค่ะแต่ว่าแค่เว้นเปลือกตาข้างบนเนาะเพราะเป็นแผลอยู่อะค่ะก็แต่งได้ปกติแค่ไม่ให้โดนน้ำ
ตอนนี้นี่แต่งอะไรมาบ้างครับ
วันนี้ก็แต่งมาหมดนะคะทั้งหน้า <laughs> ลองรองพื้นทาตาคือข้างล่างตาข้างล่างก็แต่งค่ะแต่แค่เว้นข้างบนไว้ให้เพื่อนดูเพื่อนก็บอกว่าไม่คือชั้นดูดีอะค่ะคือไม่ได้ไม่คือเห็นบางคนเขาบวมแบบเป็นเดือนบวมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ดูแล้วปกติตอนแรกตาเป็นสองชั้นหลบในอะค่ะก็คือบางวันตื่นมาเป็นสองชั้นบางวันชั้นเดียวคือเราก็ต้องแปะกาวตาสองชั้นเอาทุกวันนะคะเลยขี้เกียจทำแล้วก็เลยมาทำตาสองชั้นแทนตอนแรกก็กลัวว่าทำมาแล้วแบบชั้นจะใหญ่ไปไหมหรือว่าแบบจะบวมนานเป็นเดือนสองเดือนอย่างนี้หรือเปล่าอะค่ะแต่มาทำที่นี่นี่สองวันก็รู้สึกว่าโอเคสวยดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน่าจะคิดว่าแป๊บหนึ่งน่าจะยุบแล้วอะค่ะแล้วก็มันไม่น่ากลัวไม่อะไรเลยเนาะไม่เจ็บด้วยค่ะคือถ้าใครสนใจทำตามาทำได้ที่ธีรพรคลินิกนะคะ